คิวคิวอยากจะแบบ ถึงจุดที่คิวคิวสามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้จากงานนี้ ทุกคนก็ support หนูตลอด แล้วก็คุณตาคุณยายคุณย่าด้วย เขาก็แบบพ่อกับแม่ก็เอาไปให้เขาดูแล้วเขาก็นั่งยิ้ม <laughs> สวัสดีค่ะ คิวคิวอิงอันจากค่าย M2K Entertainment ค่ะ คิวคิวอ่ะเป็นคนที่ชอบเสียงดนตรีชอบเครื่องดนตรีมาตั้งแต่เด็กๆคิวคิวก็ ชอบเรื่องนี้มาตลอด แล้วก็คุณแม่กับคุณพ่อก็สนับสนุนค่ะ เขาก็พาไปเรียนเปียโน แล้วก็พาไปเรียนร้องเพลง จนได้มาเจอกับครูอิน
อืม
ก็แบบโชคดีมากที่ครูอินให้โอกาสคิวคิวได้มาเขียนเพลง
อืม
ก็ทำให้คิวคิวเป็นคิวคิวทุกๆวันนี้ค่ะ
เห็นบอกว่าถูกหลอกขายฝันด้วยชวนให้ไปเล่นหนัง
ก็ มีช่วงหนึ่งตอนนั้นอะคิวคิวได้ไป cast คิวได้ไป cast งานหนึ่งใช่ตอนนั้นเรียนเต้นอยู่แล้วเขาก็มาดูตัวอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนแบบจะได้ไปแล้วแล้วก็เกือบจะได้เป็นเกิร์ลกรุ๊ปด้วยแล้วก็สุดท้ายก็
อืม อืม
ไม่ได้ไปต่อค่ะมัน
เพราะอะไรคะตอนนั้น
ตอนนั้นมันก็มีหลายๆปัจจัยอะค่ะแต่ว่าเขาบอกว่าเป็นเรื่องของผู้ใหญ่คิวคิวก็เลยแบบยุ่งเยอะไม่ได้แล้วก็
อืม
มันมีหลายๆอย่างก็ถามว่าผิดหวังไหมคิวคิวก็ ในช่วงเวลานั้นนะคิวคิวก็ผิดหวัง
อืม
เพราะว่ามันเป็นแบบครั้งแรกเนาะที่เราได้เข้าวงการบันเทิงแล้วเราก็ได้เจอพี่ๆทุกคนศิลปินที่แบบว่าคิวคิวไม่เคยเจอมาก่อนแล้วก็ตื่นเต้นมากๆที่จะได้ร่วมงานแต่สุดท้ายก็มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นก็
อืม
จริงๆเรื่องนี้มันนานมาแล้วค่ะ
ตั้งแต่หนูอายุ13ป่ะประมาณนั้นอืม
ใช่เด็กมากค่ะคิวคิวโชคดีที่คิวคิวมีครอบครัวที่แบบคอยสนับสนุนคิวคิวตลอดคิวคิวมีครอบครัวที่รักคิวคิวแล้วก็ทำให้คิวคิวแบบผ่านจุดๆตรงนั้นมาได้ค่ะคิวคิวก็มีครอบครัวที่รักคิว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 เลยไม่ได้แบบ ไปโฟกัสจุดนั้นมากๆค่ะ
ก็คือเสียใจไม่นานนะตอนนั้น
<laughs> เพราะยังเด็กอยู่ด้วย
อืมแล้วที่บ้านว่ายังไงบ้างคะตอนเหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้นคุณพ่อคุณแม่ว่าไงบ้าง
เขาก็แบบว่าเสียใจแหละเพราะว่าเขาก็หวังเนาะพ่อกับแม่ทุกคนก็น่าจะแบบหวังให้เราแบบได้ดีแล้วก็หวังให้เราแบบว่าได้ไปเจอจุดๆที่มันแบบว่าทำให้เรามีความสุขยังไงก็ได้ให้ลูกตัวเองมีความสุขเขาก็เสียใจแทนเรา
อืม อืม อืมหลังจากนั้นคุณพ่อคุณแม่วางแผนอนาคตของเราไว้ยังไงบ้างว่าเส้นทางการเป็นศิลปินต้องไปยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ย
อืมก็ คิวคิวอะตอนแรกอะพ่อกับแม่อาจจะแบบว่าให้กลับไป ทำทางที่บ้านเพราะว่าที่บ้านทำธุรกิจค่ะ
อืม
ก็อาจจะเรียนแบบบริหารต่ออะไรเงี้ยตอนนั้นไม่ได้คิดเรื่องแบบว่าจะทำเพลงเลย ดีที่ได้เจอครูอินคิวคิวไปที่ไหนคิวก็จะบอกขอบคุณครูอินตลอดค่ะเพราะว่าครูอินเป็นคนแรกที่แบบให้โอกาสคิวคิวในการได้มีพื้นที่ในการแต่งเพลงแล้วก็ให้คิวคิวได้แบบ สามารถสร้างสรรค์ผลงานของตัวเองได้ค่ะ
วินาทีที่เจอครูอินครั้งแรกณตอนนั้นมันรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ช่วงเวลานั้นแหละค่ะที่แบบ
อืม
คิวคิวก็เกือบจะได้เล่น หนังเนาะ
อืม
แล้วก็ครูอินก็ได้เป็นครูสอน ไอ เขาเรียกว่าเป็นเกิร์ลกรุ๊ป
อืม
ใช่แล้วคิวคิวก็เจอกับครูอินเราก็สนิทกันเพราะว่าคิวคิวแบบเป็นคนที่แบบว่าชอบร้องเพลงใช่แล้วก็เป็นสาย vocal คิวคิวก็แบบชอบทำการบ้านมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยครูอินก็เลยน่าจะแบบเอ็นดูมั้ง
อืม
<laughs> ครูอินก็เลยแบบว่า ตอนนั้นครูอินก็เลยแบบว่า ยังไงก็ไม่รู้ครูอินก็ได้มาบริหารค่ายของ M2K ใช่ไหมคะแล้วก็เรา ก็เหมือนแบบว่าเหมือน ไม่คาดคิดด้วยนะว่าจะเป็นครูอินพอได้ครูอินมาคิวคิวก็แบบดีใจมากๆเพราะว่าครูอินเป็นแบบเหมือนอาจารย์แล้วก็คิวก็เหมือนลูกศิษย์ครูอินแล้วตอนนี้เราก็เป็นเหมือนแม่ลูกกันไปเรียบร้อยแล้ว
เคยชมผลงานครูอินไหมคะ
แน่นอนค่ะเพราะว่าเป็นอาจารย์ของคิวคิวใช่ไหมคิวคิวก็วันแรกจำได้ที่คิวคิวแบบว่าจะ อยู่ในแบบคลาสเรียนนี่แหละค่ะคิวคิวก็แบบแอบเอาเพลงของครูอินมาร้องให้ครูอินฟังใช่เพราะว่าคิวคิวอยากแบบว่าโชว์อยากแบบอยากให้ครูอินได้ฟังค่ะ
อืม อืมแล้วครูอินเขาว่ายังไงบ้างตอนนั้นอะที่หนูร้องให้เขาฟัง
ก็แบบว่าเขาก็ต้องมีคอมเมนต์เพราะว่า เป็นหน้าที่ของครูฝึกสอนใช่ไหมคะเขาก็จะแบบมีติชมบ้างแล้วก็แบบว่าเขาก็ดูดีใจ ทีก็แบบ ขอบคุณครูอิน
ตอนนั้นหนูเลือกเพลงอะไรไปร้องให้ครูอินฟัง
ไม่ต้องรัก
ร้องเลยร้องเลยร้องให้ฟังหน่อย
<laughs> โอ้โหมันนานมากแล้วอ่ะ โอเค <coughs> เอานิดนึงนะ sample ไม่ต้องรัก เท่าฟ้า แต่ขอให้รักเท่าเดิมไม่ต้องมี เพิ่มเติม แต่รักไม่น้อยลงไป ไม่ต้องรักกันชั่วนิรันดร์ ตราบที่ฉันนั้นยังหายใจ ขอให้เหมือนเดิมเก่งๆขอให้เหมือนเดิมเย้
อืม
ค่ะ
แล้วตอนที่ครูอินเขาติดต่อมาให้เราแบบเป็นครูฝึกสอนกันนะเนาะ
ค่ะ
เขามีวางแผนให้เราไหมคะว่าอนาคตเขาจะวาง step เราไปเป็นยังไงบ้างอย่างเงี้ย
ตอนแรกก็คิวคิวเพิ่ง ค้นพบไม่นานมานี้ว่าคิวคิวแบบแต่งเพลงได้เพราะว่าคิวคิวเรียนกับครูอินด้วยค่ะ
อืม
ใน คอร์สฝึกหัดศิลปินเนาะเขาก็จะมีให้เรียนว่าแบบว่าทฤษฎีดนตรีหรือว่าการแบบแต่งเพลง เป็น theory ของเพลงจะแต่งยังไงอะไรเงี้ยวางท่อนยังไง แล้วเขาก็ลองให้คิวคิวกลับไปเขียนเพลงดู แล้วคิวก็รู้สึกมันสนุกมากที่ได้ทำคิวก็เลยเริ่มทำมาตั้งแต่นั้นมาเรื่อยๆค่ะ
พรสวรรค์แต่งเพลงของเรามันมายังไงอะคะ
โอ้ยพรสวรรค์เลยแล้ว
<chuckles> เราต้องมีพรสวรรค์ไม่งั้นเราแต่งไม่ได้
<laughs> อ่าก็มันเริ่มจากความชอบเนี่ยแหละค่ะพอได้ลองทำอะไรที่เราแบบ get กับมันเราได้นั่งคลุกคลีกับมันไปทุกวันอ่ะทำให้คิวคิวรู้สึกมันสนุกแล้วมันก็ไม่มีวันเบื่อเลยเพราะคิวคิวรู้สึกชอบขึ้นไปเรื่อยๆด้วยซ้ำอ่ะ มันอาจจะเป็นเพราะรักมันไปแล้วเพราะคิวคิวได้ถ่ายทอดอารมณ์ส่วนหนึ่งที่ไม่สามารถพูดออกมาได้ค่ะ
ก็เลยออกมาเป็นเพลงต่างๆ
ค่ะ
แต่งมาแล้วกี่เพลงคะตั้งแต่อยู่กับครูอินมา
โหจริงๆอะคิวคิวมีเป็นอัลบั้มได้แล้วค่ะแต่ว่าตอนนี้มี3เพลงที่เพิ่งปล่อยไปค่ะ
อืม
ใช่ซิงเกิลแรกก็จะเป็น No Time แล้วก็ซิงเกิลที่2 Secret Love ซิงเกิลที่3เป็นล่าสุดนี้ Easy Line ค่ะที่คิวคิวแต่งเอง
อืม อืมอันนี้เนื้อหาเป็นยังไงบ้างคะ
ของ Easy Line ใช่ไหมคะก็
ใช่
Easy Line เนี่ยเป็น คำโกหก อ่ะเป็น feel แบบว่าคำโกหกที่ทำให้เราเชื่อได้ง่ายๆเพราะว่ามันเป็น Easy Line แล้วคิวคิวก็เล่นกับคำว่า
อืม
The Childish Friend
อืม
เป็นคนที่นิสัยเด็กๆยังไม่มีวุฒิภาวะมากพอที่จะแบบว่า สามารถคบกับใครบางคนได้ค่ะ
อืม อันนี้ตอนที่เอาไปเสนอครูอินว่าแบบหนูแต่งมาแบบนี้แบบนี้นะครูอินคอมเมนต์ไหม
อือหือ มันเป็น โจทย์ของครูอินค่ะว่าให้
อ๋อ
ทำเป็นเพลงเร็วเนื้อหาอะไรก็ได้ลองทำมาหนึ่งเพลงคิวคิวก็ แอบกลัวกังวลเพราะว่าคิวคิวไม่เคยแตะอันนี้มาก่อนแล้วก็ คิวคิวก็พยายามมากๆที่จะทำยังไงก็ได้ให้มันออกมาแบบว่าสามารถฟังได้
อืม
<laughs> ใช่แล้วคิวคิวก็ลองเขียนเป็นครั้งแรกที่คิวคิวออกจาก comfort zone ตัวเองแล้วก็รู้สึกว่ามันก็ท้าทายดีค่ะ
ออกจาก comfort zone ยังไงคะ
ก็คิวคิวไม่เคยแต่งเพลง
แบบนี้
ใช่แล้วก็ไม่เคยแต่งเพลงเร็วมาก่อนแต่ชอบฟังค่ะ
อา อืม
ชอบฟังแล้วก็รู้สึกว่าแบบจังหวะแบบนี้มันเลื้อยได้มันนัวได้แล้วก็คิวคิวก็แบบชอบที่มันแบบ
อืม
ทำให้ฮึกเหิมมั้ง มันทำให้มีกำลังใจเวลาแบบฟังเพลงพวกนี้นะคะคิวก็เลยแบบหยิบพวกนั้นมาแล้วก็ใส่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 เข้าไปในเพลงของคิวคิว
อืม จนทำออกมาเป็นแบบเป็นเพลง มันใช่เลยไหมหรือว่าแบบมันน่าจะอีกนิดหนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ย
ปกติอะเวลาคิวคิวแต่งใช่ไหมคิวคิวก็ เขียนพอเขียนเสร็จปุ๊บก็ ไม่รู้ทำไมมันถึงได้เลย
อืม
อาจจะเป็น
เรามีพรสวรรค์
เอาอีกแล้ว
<chuckles>
ว้า <laughs> ก็คิวคิวก็รู้สึก ว่าอะไรที่มัน touch ใจคิวคิวแล้วอะไรที่คิวคิวชอบอะคิวคิวก็จะแบบ ตั้งใจกับมัน
อืม
มันก็เลยออกมาเป็นผลงานที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้ค่ะ
กระแสตอบรับเป็นยังไงบ้าง
โอ้ยคิวคิวแบบว่ารู้สึกแอบตกใจเพราะว่าMV เอ้ย เออ ถูกแล้ว <laughs> MV Easy Line เนี่ยค่ะ ได้ วิวเร็วกว่า Sicker Love อีกคิวคิวรู้สึกว่าแบบต้องขอบคุณแฟนเพลงเก่าด้วยนะคะ ที่ติดตามผลงานของคิวคิวมาจนถึง Easy Line ตอนนี้เขาก็น่าจะช่วยกันปั่นวิวด้วยแหละ แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆฟัง
อืม
แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนจริงๆนะคะ ที่แบบยังรักแล้วก็ยังเปิดรับกับคิวคิวอยู่
กระแสตอบรับดีชื่นใจหายเหนื่อยเลยไหม
จริงหลังจากจบนั้นคิวคิวคือแบบไปนั่งเขียนเพลงต่อเยอะมากจนจบอัลบั้มไปเลย
อีก80อัลบั้มเลยรอเลย
<laughs> รอดู
<laughs> อ่านคอมเมนต์ไหมคะ
อ่านค่ะ
เขาว่ายังไงกันบ้าง
ก็ เขาอะเข้าใจคิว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 รู้สึกแบบดีใจมากๆที่มีคน ตั้งแต่ Sicker Love แหละ มีแต่คนที่แบบว่าวิเคราะห์เพลงแล้วก็วิเคราะห์
อืม
MV ด้วยนะคะแล้วทุกคนก็แบบเขียนลงมาแล้วคิวคิวก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเขาคิดได้ยังไงคิดเหมือนคิวคิวเลยแล้วมันก็ทำให้คิวคิวรู้สึกว่าแบบ
อืม
เออ แบบเนี้ยแนวเนี้ยก็น่าจะเป็นคิวคิวก็ขอบคุณทุกคนที่แบบว่ามาคอมเมนต์เพราะว่าคิวชอบทุกคอมเมนต์เลยอย่างเช่นแบบว่าเป็นเพลงสนุกแต่เจ็บอันเนี้ย
อืม อา
ใช่คิวชอบแบบนี้มากๆเลยแล้วก็อาจจะมีอีกเพราะว่าคิวคิวติดแบบ ติดขม <laughs> ติดเศร้าค่ะ
แล้วเนื้อหา MV นี่ใครเป็นคนเลือกตัวนักแสดงหรืออะไรยังไงคะ
อ๋อทางผู้กำกับเลยค่ะ
บรรยากาศการถ่ายทำเป็นยังไงบ้างสนุกไหม
สนุกไหลลื่นแล้วก็ตั้งแต่ prop จนไปถึงแบบทุกๆซีนเนี่ยเขาแบบว่าถ่าย visual แบบสวยมากๆเลยค่ะ
อืม
แล้วก็ทุกคนในทีมงานตั้งใจถ่ายทำจริงๆแล้วก็คิวคิวก็ดีใจที่ได้เจอกับทุกๆคนวันนั้นทุกคนตั้งใจมากค่ะ
อย่างงี้มันจะทำให้เรากดดันมากขึ้นไหมคะการออกในเพลงต่อๆไปว่าเอ๊ะกระแสตอบรับมันจะดีขึ้นไหมนะอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ ย นิดหน่อยแล้วคิวคิวก็รู้สึกว่าแบบว่ามันท้าทายการที่เราได้เจออะไรแบบเนี้ยเยอะๆแสดงว่าเรามาถูกทางละ
อืม
เราก็จะได้ไปต่อเราก็จะมีแบบ pattern ว่าจะไปต่อยังไงเราก็จะเริ่มหาแนวของตัวเองเจอได้แล้วค่ะ
ความฝันสูงสุดในการเป็นศิลปินของเราอยากไปถึงจุดไหนคะ
ก็ คิวคิวอะช่วงเนี้ยคิวคิวเรื่อยๆใช่ไหมแต่ว่าคิวคิวอยากจะแบบ ถึงจุดที่คิวคิวสามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้จากงานนี้แล้วแบบว่าไปคอนเสิร์ตแล้วก็เจอแฟนคลับที่น่ารักทุกคนได้ไป ขึ้นเวทียังไงก็ได้แล้วก็เจอแฟนคลับยังไงก็ได้ที่ทำให้คิวคิวแบบมี เขาเรียกอะไร Happy เหรอ
อืม
ไม่เชิง happy แต่เป็น feel แบบว่าตื้นตันใจมากกว่า เพราะว่าคิวคิวแบบรักแฟนคลับทุกคนจริงๆ ถ้าเกิดว่าถึงวันนั้นก็ขอให้แฟนคลับ ทุกๆวันนี้อยู่กันพร้อมหน้าแล้วก็ครบค่ะ
อืมคุณพ่อคุณแม่ว่ายังไงบ้างคะเห็นลูกจริงๆก็ประสบความสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งเหมือนกันเนาะเขาว่ายังไงบ้าง
อืมค่ะ เขาก็ชมเขาก็ชมอยู่ตลอดแต่แบบหนูก็ แอบเขินแล้วหนูก็ไม่ฟัง
<laughs>
<laughs> ใช่ก็ทุกคนก็ support หนูตลอดแล้วก็คุณตาคุณยายคุณย่าด้วยเขาก็แบบ
อืม
พ่อกับแม่ก็เอาไปให้เขาดูแล้วเขาก็นั่งยิ้ม <laughs> ฟังเนื้อหาเพลงไม่รู้เรื่องหรอกแต่ว่าเขาก็ ยิ้มเพราะว่าเขาชอบว่าคิวคิวแบบหาสิ่งที่ตัวเองชอบเจอ
อืมเราเป็นคนทำแล้วก็ปลื้มใจไปด้วย
อืม ค่ะ
นอกเหนือจากงานร้องเพลงหนูอยากทำอะไรอย่างอื่นในวงการบันเทิงอีกไหมคะ
ก็น่าจะมีตอนนี้คิวคิว โหยหาการแสดงมาก <laughs>
เออโหยหาการแสดงมากอยากเล่นบทไหนอะพูดสิ
โอ้มีจริงๆอ่ะคิวคิวไม่แบบจำกัดบทเลยเพราะว่าคิวคิวอยากแบบลองได้ทุกบทอยากได้เล่นได้ทุกแนวคิวคิวรู้สึกว่าถ้า character มันมีความแบบ มันมีความน่าสนใจหรือมีนิสัยอะไรที่คิวคิวไม่เคยไปแตะมาก่อนมันก็น่าเล่นดีค่ะ
อืมก็ผู้จัดก็ติดต่อมาได้
ใช่ค่ะ
standby พร้อม
ค่ะ
อยากจัด fan meeting ไหมคะ
โอ้ยเป็นไปได้ก็น่าจะดีค่ะเพราะคิวคิวอยากเจอแฟนคลับมากๆเลย
อืมทุกวันนี้เขาก็เหมือนแบบเข้าไปติดตามไปคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยหนูก็ได้อ่านตลอดใช่ไหมคะ
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างที่มันมีใครก็ไม่รู้ที่ไม่ได้รู้จักเรามาก่อนแล้วอยู่ๆมาชอบเราติดตามเรา
<laughs> โอ้ยแสดงว่าคิวคิวกำลังทำอะไรที่มันถูกอยู่ มันไปโดนแบบใจใครๆหลายๆคนไปตกได้หลายๆคนคิวคิวก็ดีใจที่เขาก็เข้าใจคิวคิวแล้วก็เราก็เข้าใจกันและกัน
อืมกลัวไหมคะถ้าวันหนึ่งเราเกิดดังมากๆแล้วมันเกิดมี drama หรือคอมเมนต์ที่ไม่น่ารักอะไรอย่างเงี้ยกลัวไหม
อืม ก็แอบมีนิดหน่อยแต่คิวคิวรู้สึกว่าคิวคิวเป็นคนที่แบบจัดการอารมณ์ได้ดีพอสมควร
อืม
ถ้าอะไรที่มันแบบว่า แย่ลบๆเกินใช่ไหมคิวคิวก็จะดูมันแล้วก็เหมือนย้ายไปในกล่องที่แบบว่าเป็น คำแนะนำดีกว่าแล้วก็เป็นคำที่แบบว่าคิวคิวอาจจะปรับปรุงได้แต่ถ้ามันแย่แล้วมันไม่มีเหตุผลเนี่ยคิวคิวก็จะไม่ไปจมปักกับจุดๆนั้นค่ะ
อืม อืมแต่ก็ยังไม่เคยเจอใช่ไหมคะ
ยังตอนนี้ยังไม่เคย
อืมอยากบอกอะไรกับคนที่รักเราเหลือเกินแฟนคลับต่างๆอยากบอกอะไรกับเขาคะ
<laughs> ก็รักทุกคนมากๆจริงๆ อย่างที่คิวเคยบอกไปที่ไหนทุกที่คิวก็จะบอกรักแฟนคลับทุกๆคน เพราะว่าคิวคิวรักทุกคนมากๆจริงๆ ใครที่ ติดตามคิวตั้งแต่ No Time มาจนถึงปัจจุบันเนี่ย ก็ขอให้อยู่กันไปนานๆนะ แล้วคิวก็จะพยายามผลิตเพลงออกมาอีกที่ทุกคนอาจจะชอบ แล้วก็ขอบคุณที่ยอมรับในตัวคิวค่ะ
อืมให้ฝากผลงานติดตามช่องทางต่างๆได้เลยค่ะ
ค่ะ ก็สำหรับ Easy Line นะคะ ปล่อยไปทุก streaming platform แล้วค่ะ ใครที่อยากจะไปชม MV นะคะ ชมได้ที่ช่อง M2K Entertainment ค่ะ แล้วก็ QQ มีแผ่นเสียงแล้วนะ ใครที่อยากจะไปเล่น Challenge หรือว่าไปเล่นแผ่นเสียงของ QQ ก็ติด #EasyLine มาให้ QQ ได้นะ แล้วก็ <laughs> สำหรับใครที่อยากจะติดตาม QQ นะคะ ติดตามได้ที่ QQ_INGAN QQ อิงอันทุกโซเชียลแพลตฟอร์มค่ะ
ให้ร้องเพลงดีกว่าปิดท้าย
ค่ะ <coughs>
<laughs>
เห็นชอบเป็น the childish friend ไม่เคยมีใครทำได้ดังใจ ต้องให้ใครมาคอยเอาใจทั้งที่ยายไปมันน่าเสียดาย You don't wanna feel thinking it was real Acted for show who knows I was slower Could I get played think of charades I don't wanna deal with your for mine
โอเควันนี้ต้องขอบคุณมากเลย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ